บ่ว่ากันนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ผู้ทุกคนยินดีต้อนรับ
ทำมาจอช่างเขาทุกค่ายทุกทาง
เข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับบั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน
ทางช่าง
เพชรสารทายเพชรสายทานนะครับ
เสร็จสับเรียบร้อย เอฟซีพี่น้องแฟนตั้งแต่ เสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงตาตาตกใกล้ๆในนี้หลาย ขอจงเล่ง เฮลูกหูตาโต จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ฮอนหูตาโตนะครับ
ไป ไปลูกไป ดันไป ดันไป
ครับลงไปออกจากฐานแบบเนืดเนืดนะครับ แบบเนืดเนืด เบิ่งว่าสีก้มมากเลยสำไหน พอดีคือตัวเลขพอสูง ยี่สิบห้าสิบ
พอโซ่พอสู้ได้นะครับ
กับเบิ่งน้ำเด้อทางนี้ อ่ะเบิ่งน้ำนะครับเพราะว่าเป็นบังไฟตัวเลขบ่สูงแต่การเดินทางนี่ดีมากๆ
โยกไปเรียบร้อย
ดูดลมแปดบ้านเลย
เบา
ด้านซ้ายของขาวบางๆกลมๆ
ฮอนหูตาโตนะครับแต่ว่า
หาเรื่องมาเป็นกระดาษหัวครับ
เพิ่นมัด โดยเพชรสายทานนะครับ
สีสังมังคลายาจามิสีสังมังคลายาจามิสีสังมังคลายาจามิ ขอให้ผู้นำมาถวายนำมาถวายเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญ ขอให้ผู้ดื่มกิน สุขภาพแข็งแรง
คอยลุ้นกันนะครับว่า
อายุมั่นขวัญยืน
สิเป็นจังไดนะครับ
เช่นกันอายุวันโนสุขังพลัง
เบาเบา
สีสัง สีสังไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ
ไปกินไหมลูกกินกินนั่นเอาไปเบิดนั่น ถือเอาจะที่หารหมดลูกกินกินได้โอ้ยบอกลูกลอย อ่ะกินเออท่านก็สอบ ผมจะพยายามกินเหล่าเธอก็กินน้ำแดงบอกกุมารทอง
คอยโยกคอยหมุนสีดูแคบ ร้อยห้าสิบพันไป
ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับสำหรับฮอลงตาโต
กลับวัวกลับขึ้นมาหาสอแท็กเตอร์ท่าน จากสอแท็กเตอร์ทองพักดี
ตัวนี้เขาลังเลขนะครับ อาวุธออกมายังสภาพเดิมๆเบา
ตอนนี้มันอาจสิยังน้อยอยู่นะครับ
ตาขาวยันยันนะท่านเด้อตาไล่ดังยันยันนะครับ เบาค่ะ สองร้อยผ่านไป สุดยอดของนักหาง เบาๆ เสมอเห็นในปีคนดี ส่วนตัวในฝาขาวบางๆ ถ้าไปบางนี้นี่เบิ่งแล้วมีหลายเลข สิบยี่สิบ นี่มันสามสิบหกสิบนี่มันสามสิบเจ็ดสิบ มันก็จะคอยกินไปเรื่อยๆ
ที่บอกไพโทรศัพท์ไปบอกว่าเลขนั่นเลขนี่ หูน้อยบอก
หูหน่อยยินมา
เออหูน้อย
เราจะเห็นนะครับ
พอเป็นไฟไหลขึ้นนะ มันจะมี เมฆดำๆนะครับไม่ผ่าขาวทำให้เป็นอะไรนะครับ อยู่ข้างบน แต่แปะสี่ร้อยแล้ว สามร้อยผ่านไป
ก็เป็นสีสูงอยู่นะครับ
เบา โยกเบาๆลงเบาๆ เลขไหนต่อไปอยู่นะครับ
บ่เห็น
เดี๋ยวเราแท้เราไฟบางทีสี่ร้อยผ่านไปเบิ้ง
โอ้บนนะครับเห็นนะครับ
สามร้อยสี่สิบผ่านไปเอาแผลแรกกิจกรรมนั่น จ่ายไป
โอ้ยังอยู่สูงอยู่ ไฟอยู่ยังสูงอยู่
สอเทเตอร์ ยี่สิบห้าสิบ ไป
กล้องบ่เห็นเลย
หกสิบก็ผ่านแล้ว
กับเครื่องเบิกใจกันละกาเหรียญบางไม้ล่อเลยนะครับ เบิกใจกันเหรียญบางไม้ล่อ
โอ้ยไฟยังอยู่สูงอยู่ เห็นบ่ ไฟยังอยู่สูงอยู่ โอ้ เออฮอลงหูอีหลีพ่อใหญ่น่ะแกล้งหัวปลาปลาบ่แม่นเพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นจังได
หนึ่งจุดหนึ่งที่หนึ่งครับผม
กล้อง
สี่ร้อยผ่านไป
โอ้ยลงมา ไต่ฝาขาวนะ
เดี๋ยวที่หนึ่งในมือนี้ละ
มันลงมาแล้วบ่
โอ้ยเราเอาไปที่เงินแสนมันก็บ่ได้ไปน้ำมูเนาะ
ดับไปไหม้ลงไป
ง่ายเลยแต่จะไม่ได้หลาย
แต่ก็ยังอยู่สูงนะครับอยู่ไกลครับ
พ่อลูกตาโต
เออฮอนหูตา
กับเราคุยกันครับสอเทเตอร์ทางพ่อแดบอกไปลงพื้นพ่อแดสิปล่อยด้วยทันเด้อกับคุยกันเลยนะครับ
ตัวนี้สอแท็กเตอร์นะครับ
ยี่สิบห้าสิบ
ปึ้ง สี่ร้อยสี่สิบสาม
สี่ร้อยสี่สิบสามนะครับสำหรับ
สี่ร้อยสี่สิบสามคะแนน
ฮอนหูตาโตนะครับ
สอแท็กเตอร์
สี่ร้อยสี่สิบสามนะครับสวัสดีครับ